สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังมาแจ้งให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะคะ นั่นก็คือเป็นผู้ที่เคยลงทะเบียนในรอบที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ปี 60 ถึง 61 นะคะ และก็ยังสามารถใช้สิทธิ์มาได้จนถึงปัจจุบันก็คือหมายความว่าหลังจากที่เราได้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาตั้งแต่ปี 60-61 แล้วเขามีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่คือปี 6566 ก็ได้สิทธิ์ต่อเนื่องมาด้วยนะคะสำหรับกลุ่มนี้ทางกระทรวงการคลังมีการแจ้งว่ามีอยู่ 3 ล้านคนให้รีบเช็คด่วนเพราะว่าทางกรมบัญชีกลางมีการที่จะนัดโอนเงิน e-money 1,000 ล้านเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมที่ได้สิทธิ์ต่อเนื่องในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่เข้าบัญชีพร้อมเพย์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะโดยเมื่อเร็วๆนี้ทางกรมบัญชีกลางก็ได้มีการออกมาเผยว่ามีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ตั้งแต่ปี 60 แล้วก็ยังเป็นผู้รับสิทธิ์ในปี 2565 อยู่นะคะสำหรับคนที่มีวงเงินคงเหลือใน e-money หรือว่ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งยังใช้ไม่หมดมีอยู่จำนวนมากกว่า 3 ล้านคนซึ่งคิดเป็นวงเงินกว่า 1,000 ล้านบาทดังนั้นจึงเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางก็จะเร่งโอนเงินที่ค้างในระบบดังกล่าวเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าหากว่าโอนไม่ได้ก็จะโอนให้อีกครั้งหนึ่งในเดือนมิถุนายนนะคะนั่นก็คือสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าไม่ใช่ใบที่ใช้บัตรประชาชนแทนเหมือนปัจจุบันนี้นะคะเป็นใบเก่าที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการรูดซื้อสินค้าหรือว่ากดเงินสดได้เลยอันนั้นน่ะเขาจะมีเงินอยู่2ส่วนก็คือเงินส่วนแรกจะเป็นเงินที่ใช้ต่อเดือนนะคะไม่สามารถสะสมได้ได้เงินมาแล้วก็ต้องรูดซื้อสินค้าซื้อแก๊สหุงต้มหรือว่าจะเป็นค่ารถค่าเดินทางให้หมดภายในเดือนต่อเดือนแต่ทีนี้เนื่องจากว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นก่อนๆนั้นนะเขาจะมีอีกวงเงินหนึ่งที่เราเรียกกันว่า e-money นะคะวงเงินตรงนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้แล้วก็ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้กดออกมาก็หมายความว่ามันสามารถที่จะสะสมไว้แล้วก็ว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยไปกดออกมานะคะโดยสมัยก่อนเนี่ยรัฐบาลเขามีการเติมเงินเข้าให้อยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นโอกาสพิเศษนะคะเงินผู้สูงอายุหรือว่าเป็นเงินสวัสดิการต่างๆที่เขามีเพิ่มเติมให้นั่นเองนะคะแต่พอเปลี่ยนมาใช้เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติแต่ทีนี้ ยังมีบางคนที่ยังมีวงเงินคงค้างอยู่นะคะ หลายๆคนมีตั้งแต่หลัก10หลักร้อยไปจนถึงหลักพันเลย เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยบางทีรัฐบาลโอนให้600 700 800 3,000 ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามีเงินโอนเข้ามา หรือว่าบางคนรู้แต่ว่ากดออกมาบ้างแล้วมันยังเหลือเป็นเศษอยู่ทำให้ไม่สามารถกดออกมาได้ เนื่องจากว่าเงินที่เหลือตรงนั้นนะไม่ถึง100บาท เพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนลักษณะการกด ATM ต้องมีขั้นต่ำ100บาทนะคะ ทีนี้ทางกรมบัญชีกลางเขาก็เลยมาเช็คดูแล้วมีอยู่ประมาณ3ล้านคนที่มีวงเงินคงค้างตรงนี้ เขาก็เลยจะโอนคืนเข้าให้ แต่เงื่อนไขจะต้องเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม แล้วก็ได้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ด้วย แต่ถ้าหากว่าเรามีเงินคงค้างอยู่ก็จริง แต่เราไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนแล้ว ตรงนี้เงินก็จะไม่ได้โอนเข้ามาให้นะคะ เขาก็จะส่งคืนรัฐไป เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่จะได้วงเงินตรงนี้จะต้องเป็นคนที่เคยเข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า แล้วก็ใช้สิทธิ์ต่อเนื่องมาจนถึงรอบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนนั่นเอง แต่สำหรับการโอนเงินคืนนะคะ หลายๆคนถามเข้ามาว่าใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมไปกดได้เลยใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะคะ คือทางภาครัฐเขาจะโอนเข้ามาผ่านบัญชีธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักนั่นเอง ซึ่งเขาจะมีการโอนคืนให้ในวันที่ 23 และก็ 24 พฤษภาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน แต่ถ้าหากว่าเรามีบัญชีธนาคารที่เคยผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วสามารถใช้บัญชีนั้นได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ว่าใครจะได้รับเงินกันในวันไหนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะโอนเข้าให้ตามเลขบัตรประชาชนนั่นเอง ก็คือสำหรับผู้ที่ได้รับเงินในวันที่ 23 พฤษภาคมนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มผู้ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลข 0 ถึง 4 นั่นเอง ส่วนวันที่ 24 พฤษภาคม ก็จะเป็นผู้ที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็น 5 ถึง 9 นะคะ แต่สำหรับคนที่จะได้รับเงินในวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคมนี้ จะต้องรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 19 พฤษภาคมนะคะ ถึงจะได้รับเงินทันในวันที่ 23 และ 24 แต่ไม่ต้องกังวลใจค่ะ ถ้าผูกพร้อมเพย์ไม่ทันเขาจะมีการโอนให้อีกรอบหนึ่งนั่นก็คือในวันที่ 21 มิถุนายน แต่ก็จะต้องดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 19 มิถุนายน 2567 นั่นเองนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่าใครต้องการจะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของเรานะ ว่าเราได้รับเงินคงค้างหรือเปล่านะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบอร์โทร 02 109 2345 นะคะ โทรได้ในเวลาราชการ หรือว่าใครจะเข้าไปตรวจสอบทางเว็บไซต์ก็ได้ จะเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า govwelfare.c gd.go.th นะคะ สามารถเช็คได้เลยว่าเรามีเงินคงค้างอยู่เท่าไหร่ บางคนอาจจะเป็นหลักสิบ บางคนหลักร้อย บางคนหลักพันค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ